สิบสี่ มกราคม สองห้าหกหก งานสำหรับวันนี้นะครับ รางเปิดของลุงก็เสร็จแล้วประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โครงก็ติดตั้งราง รางใสนะครับ แล้วก็กล่องหัวน้ำท้ายน้ำ ติดตั้งกลไก เกียร์บ็อกซ์เกียร์ทดสำหรับ ปรับระดับ ความลาดชันของรางเปิด บวกลบตามสเปคนะครับ ติดตั้ง แท่น วางอุปกรณ์ควบคุม สำหรับ รางเปิด ติดตั้งกล่อง เก็บน้ำถังเก็บน้ำสำหรับรางเปิด แล้วก็ สุดท้ายก็ติดตั้ง กล่องท้ายน้ำนี่กล่องท้ายน้ำนะครับ ที่เหลือก็เอางานไปทำต่อนะครับ ที่ นนทบุรี วันนี้ก็ไม่มีอะไรมีแค่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ